สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูความลับบางอย่างในเกม Sakura กันนะคะ อาจจะไม่ใช่ความลับก็ได้ทุกคน แต่ว่ามันเป็นบั๊กแปลกๆนะคะ ในเกม Sakura ก็คือบั๊กของชิงช้านั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ดูแบบปกติใช่ป่ะทุกคนไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเราไปดูชิงช้าที่อยู่ในพ็อปเรานะคะ คือมันแปลกก็คือเดี๋ยวเราจะเอาชิงช้าออกมาก่อนนะคะ ทุกคน ชิงช้าอยู่ไหนอะอันนี้แล้วกันนะคะ เราจะเอามาสองอย่างเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะนั่งได้ใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะลองให้บอทในเกมนะคะ นั่งดูนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นชิงช้าที่เราไปเอามาในพ็อปนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้เราก็เอาออกมาอันนึงนะคะ ให้เขานั่งนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเขาจะนั่งใช่ไหมคะ ทุกอย่างเนี่ยก็ดูปกติดีใช่ป่ะทุกคน แบบเฮ้ยแบบเขาดูแบบไม่มีอะไรทั้งนั้นใช่ไหม เขาก็จะนั่งกันแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเขาก็นั่งแขว่งชิงช้าเล่นกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต้องรอให้เขานั่งไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ ก็นั่งแขว่งชิงช้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะรอตัดเวลาไป ทุกคนคะ ตอนนี้เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเรากลับมาดูค่ะ นี่ทุกคนกลับมาดู NPC หรือบอทในเกมที่กำลังนั่งชิงช้าอยู่เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เขาตกลงมาด้านล่างค่ะทุกคน แต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังเกาะชิงช้าอยู่นะคะ และชิงช้าก็ยังแขว่งอยู่ด้วยทุกคน อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อความแน่ใจนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราดูนะคะ ว่าเป็นยังไง เราไม่แน่ใจว่าชิงช้าที่เขามีมาให้เนี่ย มันจะอยู่หรือเปล่านะ มันจะแบบเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะทุกคน อันนี้เราให้เขานั่งก่อน นั่งไปนั่งกันให้หมด บินไปให้ไกลเลยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็กลับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นได้ชัดๆเลยว่าเขาตกมาอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บั๊กแปลกๆนะคะ ที่ในเกมน่าจะแบบว่าผิดพลาดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคน คือมันเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเราสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ลองไปเล่นกันนะคะทุกคน อยากรู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนเราไหมนะ